นิดเดียวเท่านั้นค่ะท่านประธานพอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยดิฉันได้ฟังนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ร่ายกรถึงเรื่องหมาไม่ตบัดสัตว์ ติดใจนิดเดียวเท่านั้นค่ะท่านประธานเพราะว่าเมื่อ10 เดือนที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นตบัดสัตว์กันเกิดขึ้น แบบนี้เนี่ยเสียหมาไหมคะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับ ก็ ถือว่ายังเกี่ยวกับสัตว์อยู่นะ <laughs> ยังอยู่ในประเด็นได้นะเดี๋ยวท่านพี่เทียมเชิญครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ ที่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักตัวนี้เข้ามาในสภาทอล์คของเรานะครับอยากเล่นกับหมาจังเลย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบน้องหมามากนะครับ แล้วก็ชอบสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วย ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากถึง พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านครับ ผมอยากให้ทุกคนรักสัตว์ อย่างรักน้ำรักปลา รักนะคะ คนดี ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณมากครับ คุณพี่เทียม เชิญ ฝ่ายค้อนได้สรุปการอภิปรายในวันนี้นะครับท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจาก101นะครับท่านประธานที่เคารพครับเลี้ยงสัตว์เหมือนลูกเปนี้เพื่อสี่ขา นะครับผมเองตลอดชีวิตที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพ ไม่เคยเปสองขา เปเฉพาะสี่ขาอันนี้เป็นเรื่องจริง นะฮะก็คือหมากับแมวท่านประธานที่เคารพครับแมวที่บ้านผมสรุปแล้วสุทธิตอนนี้มีอยู่6ตัว หลังจากที่ตายไปมากแล้วนะครับ เหลืออยู่6ตัว6ตัวเนี่ยผมก็ไม่คลั่งไคล้เท่าไหร่หรอก
เฉพาะ
ภรรยาที่บ้านสิครับท่านประธาน บ้านทั่วไปเวลาเรียกหมาเรียกแมวเขาจะเรียกลูกลูกที่บ้านไม่เรียกลูกเรียกทูลหัวของบ่าว
โอ้นี่มันเป็นเหมือนนางในวรรณคดีหรือเปล่า
เหมือนในละครเลยคือคลั่งขนาดนั้นต้องเรียนท่านประธานฝากพี่น้องประชาชนที่ฟังทางนี้นิดหนึ่งว่าความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์โดยเฉพาะหมาแมวมีตั้งแต่เมื่อหมื่นปีที่แล้วอียิปต์โบราณท่านประธานที่เคารพครับ อียิปต์โบราณเนี่ยเรานับถือเทพเจ้าอยู่สององค์ องค์แรกคือเทวีบัสเตตเทวีบัสเตตเนี่ยคือตัวเป็นคนท่านประธานแต่หัวนี่เป็นแมว เป็นเทพเจ้าที่จะนำมาซึ่งความโชคดีนำมาซึ่งความรักความอุดมสมบูรณ์ และเทพเจ้าอีกตัวหนึ่งที่คนอียิปต์โบราณเขานับถือเขาเรียกว่าอนูบิส อันนี้ตัวเป็นคนแต่หัวนี่เป็นหมาดำ แล้วเขามีหน้าที่อะไรมีหน้าที่นำวิญญาณของมนุษย์ไปยมโลกไปให้ยมทูตตัดสินว่าคนนี้จะไปสวรรค์หรือว่าไปลงนรกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราผูกพันกันมานานมากทีนี้ด้วยความที่รักแมวผมก็เลย มีความรู้สึกว่าแมวนั้นเป็นผู้ให้เรา ไม่ใช่เราให้แมวแต่แมวเป็นผู้ให้เรา ผมเรียกว่า สี่ให้ ให้แรกคือให้ความสุขหรือเปล่าไม่แน่ใจ กลอนที่ท่านสมภาคพูดนี่นะครับแมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างปลาเปียวเป็นหนักหนาเนี่ยลองเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาหน้าเอ็นดูอันนี้มันสมัยก่อน เดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกเขาไปเถอะเรียกแมวมันไม่เหมือนหมา
มาไหมครับ
หมาเนี่ยคือถ้าเราถึงบ้านเนี่ยมันมารอ นะอยู่รถเราแล้วมันมารอแต่แมวเนี่ยพอเข้าบ้าน พ่อมาแล้วลูก มันนอนท่านประธาน มันไม่สนใจเรียกจงปากฉีกถึงหูมันก็ไม่ ยังเก่งนะมันชะโงกหัวขึ้นมาดูว่าโอ้ ทาสกูกลับมาถึงบ้านแล้วแล้วมันก็นอนต่อ
เราเป็นคนรับใช้เขา
มันไม่มองเราละฮะเดี๋ยวนี้ เหมือนครับท่านเสน่ห์
ครับท่านเสน่ห์มีเรื่องอะไรนะครับ
ท่านประธานครับเพื่อความชัดเจนเพราะว่าอยู่ฝั่งเดียวกันแต่ก็มีความชัด อยากรู้ว่าอยู่บ้านนี่ท่านกินชามเดียวกับแมวไหมครับ คืออยากรู้ภาชนะที่ท่านกินนะครับแม่ คือไม่ทราบภรรยาเลี้ยงในชามจานเดียวกับแมวไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหม
ครับ
ขอบพระคุณคิดว่าเหมือนกันครับท่าน
คนละชามแต่ว่าเป็นอาหารมาจากถุงเดียวกันครับ
เนี่ยท่านประธานแมวนั้นให้อาชีพเป็นอาชีพเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker แมวไข่ตุ๋นแมวปลาเก๋า คนตามไม่เยอะนะไม่เป็นล้านนะแต่เอาแมวเน้นเอาแมวมาเต้นท่านประธาน หน้าตาแมวนี่มันเบื่อโลกเต็มทนท่านประธาน หน้าตาบอกกูอยากไปสวรรค์วันนี้เลย เห็นเฉพาะหน้าแมวแล้วก็พุงมันนะฮะเต้นอยู่เงี้ย คนดู12 ล้านวิวท่านประธาน
แล้วแมวเขาคิดท่าเขาเองหรือยังไงครับ
ไม่ฮะคนนี่แหละบังคับมันเต้น เดี๋ยวก็มีเพลงโน่นเพลงนี่บังคับให้มันเต้นแต่หน้าตาแมวเนี่ยโอ้โหท่านประธานเห็นแล้วจะสงสารนะฮะแต่นี่เห็นไหมทำให้พอมียอดวิวแบบนี้ เขาก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์อาหารสัตว์แล้วคนตามเนี่ยโอ้โห หลายหมื่นมากท่านประธานเชื่อไหมผมทำแพลตฟอร์มดำเนี่ยทำมา2 ปี ปั่นเช้าปั่นเย็นท่านประธาน
ปันอะไรครับ
ปั่นยอดวิวครับท่านประธาน มีคนติดตามทั้งหมด 2,000 กว่าคน
สู้แมวก็ไม่ได้
สู้แมวไม่ได้ อายแมวมันเหลือเกิน นะครับ
น่าจะเพิ่มอายหมาไปด้วยนะครับ
อายหมานะมันอายอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ท่านประธานที่เคารพครับถือว่าแมวหมาพวกนี้ให้อาชีพเรา ให้ต่อมาก็คือให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องท่านพนมได้พูดถึง ท่านเสน่ห์ได้พูดถึงธุรกิจอาหารสัตว์ท่านพนมที่เคารพครับ มีมูลค่าปีที่แล้ว 2566 41,800 ล้าน แล้วแมวหนึ่งตัวเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเนี่ยท่านประธานที่เคารพ ใช้เงิน 14,200 บาทต่อปี มันมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมมีอาหารเม็ด อาหารเม็ดไม่พอต้องมีอาหารเปียกต้องมีทรายต้องมีกระบะต้องมีของเล่นต้องมีเสื้อต้องมีทุกอย่าง แล้วต่างจากเราท่านประธานอย่างท่านประธานเนี่ยเอาไปอาบน้ำอย่างเราไปอาบน้ำเราก็อาบน้ำมันก็จบใช่ไหมล่ะหรือท่านประธานมีอาบน้ำเสร็จท่านประธานจะไปตัดขนต่อ มันก็ไม่มี มันก็มีแต่หมาแต่แมวเท่านั้นที่อาบน้ำเสร็จแล้วค่อยไปตัดขนอย่างเงี้ยอย่างท่านประธานตัดเล็บตัดเล็บก็จบถูกไหม แต่แมวเนี่ยมันตัดเล็บไม่พอต้องมีที่ฝนเล็บให้มันอีก มันมากมายขนาดนั้นแล้วอันดับต่อมาที่แมวให้เราท่านประธานครับคือให้โชค บางคนเนี่ยถ้าแมวคลอดลูกที่บ้านก็จะเอารกนะเก็บรกแมวเอาไว้ ท่านประธานเห็นไหมที่ญี่ปุ่นนะท่านประธานครับ มาเนนิเกโกะแมวกวักครับท่านประธานแมวกวักของญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นสีทองนี่เขาก็จะกวักโชคลาภ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับและวันที่8สิงหาคมเนี่ยท่านประธานที่เคารพเป็นวันแมวสากล มีไหมวันสมภาคสากล ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย8สิงหาคมเป็นวันแมวสากล เราก็ควรจะยกย่องแมว ปาเจแมวจารีแมวโหนติ คุนุตตะแมวนุสาหัสแมวข้าคอปนุบน้องสักการคุณแมวทุกประการ เอาแบบนี้เลย
นี่ถึงขั้นบูชาแมวกันเลยนะ
บูชาแมวเลยนะครับและคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีมากถึง 37.7% ที่ไม่ทราบว่า เวลาแมวมันไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญเวลาหมามันไปฉีกขี้ใส่บ้านชาวบ้านไปกัดข้าวของพังต่างๆเหล่านี้ เจ้าของหมาเจ้าของแมว สามารถที่จะถูกปรับได้ถึง 5,000 บาท สุดท้ายท่านประธานที่เคารพครับไม่ว่าเราจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องมีความรับผิดชอบนะครับเพื่อที่ว่า ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่พึงจะดูแลสัตว์ร่วมโลกร่วมกันทำให้ดีที่สุดดูแลให้ดีที่สุดเขามีความสุขเราก็มีความสุขขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านสมชายหนองฮีนะครับ ผู้แทนจากพรรคฝ่ายค้อนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สภาทอล์คเราได้สะท้อนปัญหาสังคมให้กับ ท่านผู้ที่ชมการถ่ายทอดอยู่ในเวลานี้นะครับก็ทำให้เห็นได้ว่าการรักสัตว์นั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นั้นท่านต้องมีความพร้อม และต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับปิดประชุมครับ
เตะเมียเพื่อให้หมามันตกใจหมาวิ่งหนี เราจะเสียค่าปรับแค่500 บาทฐานทำร้ายร่างกายและเป็นคดีที่ยอมความกันได้ แต่ท่านประธานถ้าเรารักเมีย เราไม่เตะเมีย เราเตะหมา ท่านประธานที่เคารพครับ เราต้องเสียค่าปรับ 20,000 บาท จำคุก6 เดือน และยอมความไม่ได้ และถ้าเราจะสู้คดีกับหมาเนี่ยท่านประธานนี่ต้องถามท่านทนาย ว่าเราแค่ป้องกันตัวนะเราไม่ได้ตั้งใจทารุณสัตว์หรืออะไรนะ เราต้องไปหาพยานหลักฐานมาสู้กับหมา
สภาทอล์ค